หลายคนพออายุมากขึ้นจะเริ่มรู้สึกว่า เรื่องหัวใจเป็นเรื่องที่น่ากังวลแบบเงียบๆ ไม่ได้กลัวแบบตื่นตระหนก แต่จะมีความคิดแทรกขึ้นมาบ้างเป็นบางวันว่า ถ้าวันหนึ่งเหนื่อยง่ายขึ้น ใจสั่นง่ายขึ้น หรือความดันเริ่มแกว่ง เราจะดูแลตัวเองยังไงดี และปัญหาคือ หลายคนพอนึกถึงการดูแลหัวใจ ก็จะนึกถึงการออกกำลังกายหนักๆ นึกถึงการวิ่ง นึกถึงการเข้ายิม หรือการฝืนร่างกายจนหอบ ซึ่งสำหรับคนจำนวนมาก โดยเฉพาะคนที่มีอาการปวดเข่า ปวดหลัง หรือเหนื่อยง่าย แค่คิดก็ถอยแล้ว เพราะรู้สึกว่าทำไม่ไหว และกลัวว่าจะยิ่งทำให้ร่างกายแย่ลง แต่ความจริงที่คนส่วนใหญ่มักมองข้าม คือหัวใจไม่ได้แข็งแรงจากความหนักเสมอไป หัวใจแข็งแรงจากความสม่ำเสมอ และจากสิ่งเล็กๆ ที่เราทำซ้ำได้ทุกวัน แบบไม่ฝืนตัวเองมากเกินไป หลายอย่างเป็นเรื่องพื้นฐานมาก จนเรามาคิดว่าไม่สำคัญ ทั้งที่จริงแล้วมันเป็นตัวกำหนดว่า หัวใจต้องทำงานหนักแค่ไหนในแต่ละวัน และมันค่อยๆสะสมผลลัพธ์ไปเรื่อยๆ แบบที่เราแทบไม่รู้ตัว ถ้าวันนี้รู้สึกว่าร่างกายไม่เหมือนเดิม หรืออยากดูแลหัวใจให้แข็งแรงขึ้น แต่ไม่อยากเริ่มจากอะไรที่หนักเกินกำลัง ลองฟังให้จบก่อน เพราะบางครั้งการเปลี่ยนแค่ไม่กี่อย่างในชีวิตประจำวัน อาจช่วยให้หัวใจทำงานสบายขึ้นมากกว่าที่คิด และทำให้เราใช้ชีวิตได้มั่นใจขึ้น โดยไม่ต้องทรมานตัวเองเลย สวัสดีครับ นี่คือช่องสัจธรรมยามชรา พื้นที่เล็กๆสำหรับผู้สูงอายุ ที่เราจะมานั่งคุยกันด้วยภาษาธรรม ฟังเรื่องราวจริง ฟังข้อคิดง่ายๆ ที่อาจเปลี่ยนวิธีมองชีวิต และทำให้หัวใจเบาสบายกว่าที่เคย วิธีที่ 1 ทำให้หัวใจได้พักด้วยการนอนที่มีคุณภาพ ถ้าพูดถึงการดูแลหัวใจ หลายคนจะนึกถึงการออกแรงก่อนเป็นอันดับแรก แต่มักลืมไปว่า สิ่งที่ทำให้หัวใจได้ฟื้นตัวจริง ๆ ไม่ใช่ช่วงที่เราขยับตัว แต่คือช่วงที่ร่างกายได้พักอย่างแท้จริง และการพักที่สำคัญที่สุดก็คือ การนอนหลับ หัวใจเป็นอวัยวะที่ทำงานตลอดเวลา ไม่เคยหยุดแม้แต่วินาทีเดียว ดังนั้นช่วงเวลาที่หัวใจได้ทำงานเบาลง และซ่อมแซมตัวเองอย่างเป็นระบบ ก็คือช่วงที่เรานอนหลับอย่างมีคุณภาพ หลายคนเข้าใจว่าตัวเองนอนพอ เพราะนอนครบชั่วโมง แต่ความจริงแล้วจำนวนชั่วโมงอย่างเดียวไม่พอ ถ้านอนหลับไม่ลึก หลับหลับตื่นตื่นหรือเข้านอนไม่เป็นเวลา ร่างกายจะไม่ได้เข้าสู่ช่วงพักฟื้นอย่างเต็มที่ หัวใจก็ยังคงถูกกระตุ้นอยู่ในระดับหนึ่งตลอดคืน ส่งผลให้ตอนตื่นมา หัวใจเหมือนยังไม่ได้พักจริง ทั้งที่ร่างกายดูเหมือนนอนครบแล้วก็ตาม การนอนที่ไม่มีคุณภาพ ส่งผลกับหัวใจแบบค่อยเป็นค่อยไป ไม่ได้แสดงอาการทันที หลายคนจะเริ่มจากรู้สึกเหนื่อยง่าย ใจสั่นบ้างเป็นบางครั้ง หรือความดันเริ่มแกว่งโดยไม่มีเหตุชัดเจน สิ่งเหล่านี้มักถูกมองว่าเป็นเรื่องอายุ แต่ในความเป็นจริง มันเชื่อมโยงกับการพักผ่อนที่ไม่สมดุลมานาน หัวใจที่ไม่ได้พักอย่างเหมาะสม จะต้องทำงานหนักกว่าที่ควร และเมื่อทำงานหนักนานเข้า ก็ยิ่งเสี่ยงต่อปัญหาในระยะยาว การนอนหลับที่ดีช่วยให้ระบบหัวใจและหลอดเลือดเข้าสู่โหมดซ่อมแซมอย่างเป็นธรรมชาติ ความดันโลหิตจะลดลง อัตราการเต้นของหัวใจจะช้าลง ฮอร์โมนความเครียดลดลง และหลอดเลือดได้คลายตัว ช่วงเวลานี้เองที่ร่างกายปรับสมดุลต่างๆ ให้กลับมาอยู่ในจุดที่เหมาะสม ถ้าขาดช่วงนี้ไปนานๆ หัวใจจะเหมือนเครื่องยนต์ที่ไม่เคยได้ดับเครื่องอย่างเต็มที่ สิ่งที่หลายคนพลาดคือการพาโลกทั้งใบขึ้นเตียงไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นข่าว มือถือ ความกังวล หรือความคิดที่ยังไม่จบ การนอนแบบนี้ต่อให้หลับตานานแค่ไหน ใจก็ยังไม่ยอมพัก ร่างกายจึงไม่ส่งสัญญาณให้หัวใจได้ผ่อนคลายอย่างแท้จริง การทำให้หัวใจได้พักจึงเริ่มตั้งแต่ก่อนนอน ไม่ใช่แค่ตอนที่หลับแล้ว การเข้านอนและตื่นนอนให้ใกล้เคียงเวลาเดิมทุกวัน เป็นของขวัญชิ้นใหญ่ให้หัวใจ เพราะหัวใจทำงานตามจังหวะของร่างกาย ถ้าเวลานอนสวิงไปมา หัวใจก็ต้องปรับตัวตลอดเวลา เหมือนถูกบังคับให้เปลี่ยนกะทำงานทุกวัน การมีจังหวะที่สม่ำเสมอ จะช่วยให้หัวใจทำงานเป็นระบบขึ้น และลดภาระที่ไม่จำเป็นลง อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากคือ คุณภาพของช่วงก่อนนอน หลายคนใช้เวลานี้กับหน้าจอ ซึ่งกระตุ้นสมองและระบบประสาททำให้ร่างกายเข้าใจผิดว่ายังต้องตื่นตัวอยู่ หัวใจจึงไม่ยอมลดจังหวะการทำงานลงง่ายๆ การค่อยๆ ลดสิ่งกระตุ้นก่อนนอน เช่น ปิดหน้าจอสักระยะ ทำกิจกรรมเบาๆ หรืออยู่กับความเงียบ จะช่วยส่งสัญญาณให้ร่างกายรู้ว่า ถึงเวลาพักจริงแล้ว การนอนหลับที่ดีไม่ได้ต้องการความสมบูรณ์แบบ บางคืนอาจหลับยาก บางคืนอาจตื่นกลางดึก สิ่งสำคัญคือไม่กดดันตัวเอง และไม่ทำให้การนอนกลายเป็นความเครียด การกังวลว่าจะนอนไม่พอ จะยิ่งทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้น และหลับยากกว่าเดิม การดูแลหัวใจด้วยการนอน คือการสร้างบรรยากาศที่เอื้อให้ร่างกายพักได้เอง โดยไม่ต้องฝืน หลายคนเริ่มเห็นผลเมื่อปรับเรื่องการนอน แม้จะยังไม่ได้ออกกำลังกายจริงจัง ความดันเริ่มนิ่งขึ้น ใจสั่นลดลง และความเหนื่อยระหว่างวันลดลง สิ่งเหล่านี้สะท้อนว่า หัวใจตอบสนองต่อการพักผ่อนอย่างชัดเจนมากกว่าที่คิด ในชีวิตประจำวันที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบ การเลือกให้ความสำคัญกับการนอนอาจดูเป็นเรื่องเล็ก แต่สำหรับหัวใจมันคือพื้นฐานที่สำคัญที่สุด การดูแลหัวใจไม่จำเป็นต้องเริ่มจากการฝืนร่างกาย แค่เริ่มจากการพักให้เป็น หัวใจก็จะทำงานสบายขึ้น และอยู่กับเราได้นานขึ้น โดยไม่ต้องออกแรงหนักเลย วิธีที่ 2 กินให้หัวใจทำงานเบาลง ไม่ใช่กินให้อิ่มอย่างเดียว เมื่อพูดถึงการดูแลหัวใจ หลายคนจะนึกถึงการงดอาหารอย่างนั้น ห้ามกินอย่างนี้ จนรู้สึกว่าการดูแลสุขภาพเป็นเรื่องเครียด แต่ความจริงแล้ว การดูแลหัวใจผ่านอาหาร ไม่ได้เริ่มจากการตัดทุกอย่างออกจากชีวิต หากเริ่มจากการเลือกให้เหมาะกับหัวใจมากขึ้น เพราะทุกอย่างที่เรากินเข้าไป หัวใจต้องเป็นคนรับภาระต่อทันที ไม่ว่าจะในรูปของการสูบฉีดเลือด การจัดการไขมัน หรือการปรับความดันในระบบ หัวใจไม่ได้ต้องการอาหารพิเศษราคาแพง แต่ต้องการอาหารที่ไม่เพิ่มภาระโดยไม่จำเป็น หลายคนกินอิ่มทุกมื้อ แต่หัวใจกลับทำงานหนักขึ้นเรื่อยๆ เพราะอาหารที่เลือกในชีวิตประจำวันไปเพิ่มงานให้หัวใจโดยไม่รู้ตัว เช่น ไขมันอิ่มตัวมากเกินไป ความเค็มสะสม หรือปริมาณอาหารที่มากเกินความจำเป็นของร่างกายในวัยนี้ เมื่ออายุมากขึ้น ระบบเผาผลาญจะช้าลงโดยธรรมชาติ แต่พฤติกรรมการกินมักยังเหมือนเดิม บางคนยังกินในปริมาณเท่าตอนวัยทำงาน ทั้งที่ร่างกายใช้พลังงานน้อยลง หัวใจจึงต้องทำงานหนักขึ้นในการจัดการของเสีย ไขมัน และน้ำตาลส่วนเกิน การกินเพื่อหัวใจจึงไม่ใช่การกินให้น้อยอย่างเดียว แต่เป็นการกินให้พอดีกับร่างกายในช่วงชีวิตนี้ หนึ่งในเรื่องสำคัญที่สุดคือการเลือกไขมันให้ถูกต้อง ไขมันไม่ใช่ศัตรูของหัวใจทั้งหมด ปัญหาอยู่ที่ชนิดและปริมาณ ไขมันบางประเภทช่วยพยุงระบบหลอดเลือดทำให้ผนังหลอดเลือดยืดหยุ่น และช่วยลดภาระหัวใจได้ แต่ไขมันบางชนิดกลับไปเพิ่มไขมันสะสมในหลอดเลือดทำให้หัวใจต้องสูบฉีดแรงขึ้นเรื่อยๆ โดยที่เราไม่รู้ตัว การปรับเล็กๆ เช่น ลดของทอดหนักๆ ลดเนื้อสัตว์ติดมันบ่อยๆ แล้วเพิ่มไขมันจากถั่ว ปลา หรือพืชบางชนิด จะช่วยให้หัวใจทำงานสบายขึ้นในระยะยาว อีกเรื่องที่หัวใจรับผลโดยตรงคือ ความเค็ม หลายคนไม่รู้ตัวว่ากินเค็มเกินไป เพราะลิ้นเคยชินกับรสจัด ความเค็มไม่ได้ทำให้รู้สึกไม่สบายทันที แต่จะทำให้ร่างกายกักน้ำมากขึ้น ปริมาณเลือดในระบบเพิ่มขึ้น และความดันสูงขึ้นอย่างเงียบๆ หัวใจจึงต้องสูบฉีดหนักขึ้นทุกวัน การลดเค็มไม่ได้แปลว่ากินจืดไร้รส แต่คือการลดเครื่องปรุงที่ไม่จำเป็น และใช้วิธีชูรสแบบธรรมชาติแทน เมื่อทำต่อเนื่อง ลิ้นจะปรับตัวได้เอง และหัวใจจะรับภาระน้อยลง โดยที่เราแทบไม่รู้สึกว่ากำลังอดอะไร จังหวะการกินก็สำคัญไม่แพ้ชนิดอาหาร หลายคนกินเร็ว กินรีบ หรือกินไปเครียดไป ร่างกายจะไม่รับรู้ความอิ่มที่แท้จริง ทำให้กินเกินความจำเป็นโดยไม่ตั้งใจ การกินแบบนี้ทำให้ระบบย่อยทำงานหนัก เลือดต้องถูกส่งไปช่วยย่อยมากขึ้น หัวใจจึงต้องปรับการสูบฉีดตลอดเวลา การกินช้าลง เคี้ยวให้มากขึ้น และอยู่กับอาหารตรงหน้า จะช่วยให้ร่างกายรู้ว่าพอแล้วได้ง่ายขึ้น และลดภาระหัวใจในแต่ละมื้ออย่างเป็นธรรมชาติ หลายคนเข้าใจว่าการดูแลหัวใจต้องเปลี่ยนอาหารทั้งชีวิต แต่ความจริงแล้วการเปลี่ยนทีละนิดให้ทำได้จริงสำคัญกว่าการเปลี่ยนทั้งหมดแล้วทำไม่ไหว การเลือกเมนูง่ายๆที่คุ้นเคย แต่ปรับวิธีปรุง ปรับปริมาณ และปรับความถี่ จะช่วยให้หัวใจได้ประโยชน์ โดยไม่ทำให้ชีวิตตึงเครียด การดูแลหัวใจที่ยั่งยืน ไม่ควรทำให้เราเบื่ออาหาร หรือรู้สึกว่าชีวิตขาดความสุข สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากคือการฟังร่างกายตัวเอง บางคนกินบางอย่างแล้วรู้สึกแน่น เหนื่อย หรือใจสั่งง่าย แต่ก็ฝืนกินเพราะเคยชิน การสังเกตอาการหลังมื้ออาหาร เป็นวิธีง่าย ๆ ที่ช่วยให้เรารู้ว่า อาหารแบบไหนทำให้หัวใจทำงานหนัก และอาหารแบบไหนทำให้ร่างกายสบายขึ้น เมื่อรู้แล้วการเลือกจะง่ายขึ้น โดยไม่ต้องพึ่งสูตรตายตัว การกินเพื่อหัวใจไม่ใช่การกินเพื่อหุ่น ไม่ใช่การกินเพื่อกระแสสุขภาพ แต่คือการกินเพื่อให้หัวใจไม่ต้องแบกภาระเกินจำเป็น หัวใจที่ทำงานเบาจะเต้นเป็นจังหวะสม่ำเสมอ ความดันนิ่งขึ้น และความเหนื่อยในชีวิตประจำวันจะลดลงอย่างเห็นได้ชัด แม้จะยังไม่ได้ออกแรงหนัก หรือออกกำลังกายจริงจัง สุดท้าย การดูแลหัวใจผ่านอาหาร คือการดูแลที่ทำได้ทุกวัน โดยไม่ต้องมีอุปกรณ์ ไม่ต้องเสียเงินมาก และไม่ต้องฝืนร่างกาย แค่เลือกให้เป็น และกินให้พอดี หัวใจก็จะทำงานสบายขึ้นอย่างเงียบๆ และอยู่กับเราได้นานขึ้น โดยไม่ต้องออกแรงหนักเลย วิธีที่ 3 ขยับร่างกายให้เลือดไหล โดยไม่ต้องออกแรงหนัก เมื่อพูดถึงการดูแลหัวใจ หลายคนมักเข้าใจว่าถ้าไม่วิ่ง ไม่ยกน้ำหนัก ไม่ออกกำลังกายจริงจัง ก็แทบไม่ได้ช่วยอะไร แต่ความจริงแล้วสำหรับหัวใจ โดยเฉพาะในวัยที่ร่างกายไม่พร้อมรับแรงกระแทกมากๆ สิ่งที่สำคัญกว่าความหนัก คือการขยับอย่างสม่ำเสมอ เพราะศัตรูตัวจริงของหัวใจ ไม่ใช่การไม่ออกกำลังกายหนัก แต่คือการอยู่นิ่งนานเกินไป หัวใจทำหน้าที่สูบฉีดเลือดไปเลี้ยงร่างกายตลอดเวลา แต่การไหลเวียนของเลือดจะดีหรือไม่ ขึ้นอยู่กับการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อด้วย เมื่อเรานั่งนานๆ เลือดจะไหลกลับหัวใจช้าลง หลอดเลือดขาดการกระตุ้น และหัวใจต้องออกแรงมากขึ้น เพื่อส่งเลือดไปทั่วร่างกาย การขยับร่างกายเบาๆ ระหว่างวัน จึงเหมือนการช่วยแบ่งเบางานของหัวใจโดยตรง หลายคนใช้ชีวิตแบบนั่งยาวโดยไม่รู้ตัว นั่งดูโทรทัศน์ นั่งเล่นโทรศัพท์ นั่งคุย นั่งกินข้าว นั่งพัก แล้ววันหนึ่งก็ผ่านไปโดยแทบไม่ได้ขยับอะไรเลย แม้จะไม่รู้สึกเหนื่อย แต่หัวใจกลับทำงานหนักอยู่เงียบๆ เพราะเลือดไม่ไหลเวียนอย่างที่ควรจะเป็น การขยับเล็กๆ น้อยๆ เช่นลุกยืน เดินไม่กี่ก้าว หรือยืดตัวสั้นๆ จะช่วยให้ระบบไหลเวียนกลับมาทำงานดีขึ้นทันที สิ่งสำคัญคือ การขยับเพื่อหัวใจ ไม่จำเป็นต้องเป็นการออกกำลังกายแบบเป็นกิจจลักษณะ ไม่ต้องมีเสื้อผ้าพิเศษ ไม่ต้องจับเวลา และไม่ต้องออกแรงจนหอบ แค่ขยับในสิ่งที่เราทำอยู่แล้ว เช่นเดินไปหยิบน้ำ เดินไปรดต้นไม้ กวาดบ้าน พับผ้า หรือเดินช้าๆในบ้าน ล้วนเป็นการกระตุ้นหัวใจในระดับที่ปลอดภัย และเหมาะกับชีวิตจริง การขยับแบบนี้มีชื่อเรียกว่า การเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวัน ซึ่งช่วยให้ร่างกายไม่ตกอยู่ในภาวะนิ่งนานเกินไป กล้ามเนื้อขา แขน และลำตัวจะช่วยบีบเลือดกลับสู่หัวใจทำให้หัวใจไม่ต้องสูบฉีดแรงขึ้นเองฝ่ายเดียว การไหลเวียนที่ดีขึ้นยังช่วยลดความเสี่ยงเรื่องลิ่มเลือด และช่วยให้หลอดเลือดยืดหยุ่นขึ้นในระยะยาว หลายคนกลัวว่าขยับแล้วจะเหนื่อย จะเวียนหัว หรือจะกระทบเข่า แต่ความจริงแล้วการขยับแบบเบาๆที่ไม่เร่ง ไม่กระแทก และไม่ฝืนร่างกาย กลับช่วยให้ร่างกายปรับตัวดีขึ้น บางคนเริ่มจากการเดินช้าๆวันละไม่กี่นาที แล้วค่อยๆเพิ่มตามกำลัง ไม่ใช่เพื่อให้เก่งขึ้น แต่เพื่อให้ร่างกายไม่แข็ง และหัวใจไม่อั้นเกินไป อีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนมองข้ามคือ ท่าทาง การนั่งงอหลัง นั่งเกร็ง หรือยืนนานในท่าเดิมทำให้การไหลเวียนไม่ดี หัวใจต้องทำงานหนักขึ้นโดยไม่รู้ตัว การเปลี่ยนอิริยาบถบ่อยๆ การยืดตัว ยืดแขน ยืดขาเบาๆ จะช่วยเปิดทางให้เลือดไหลได้สะดวกขึ้น และช่วยลดความตึงของกล้ามเนื้อที่กดทับหลอดเลือด การขยับร่างกายยังส่งผลกับหัวใจผ่านทางอารมณ์ด้วย เพราะการเคลื่อนไหวช่วยลดความตึงเครียด ฮอร์โมนความเครียดจะลดลง และหัวใจจะเต้นเป็นจังหวะที่สม่ำเสมอขึ้น หลายคนสังเกตได้ว่า วันที่ได้ขยับตัวบ่อยๆ จะรู้สึกสบายตัว นอนหลับดีขึ้น และไม่อึดอัดในอกเหมือนวันที่นั่งนิ่งทั้งวัน สิ่งเหล่านี้สะท้อนว่า หัวใจตอบสนองต่อการขยับเล็กๆ ได้ดีกว่าที่คิด ข้อดีของวิธีนี้คือทำได้ทุกวัย ทุกสถานที่ และไม่ต้องรอให้พร้อม เราไม่จำเป็นต้องบอกตัวเองว่า เดี๋ยวค่อยออกกำลังกาย เพราะการขยับเพื่อหัวใจ เริ่มได้ทันทีในสิ่งที่ทำอยู่แล้ว การลุกเดินสั้นๆ ทุกชั่วโมง ดีกว่าการนั่งยาวและหวังจะชดเชยด้วยการออกแรงหนักครั้งเดียว สิ่งที่ควรระวังคือ อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น บางคนขยับได้มาก บางคนขยับได้น้อย ทั้งหมดถือว่ามีค่าเท่ากัน ถ้ามันเหมาะกับร่างกายของเรา หัวใจไม่ได้ต้องการความเก่ง แต่ต้องการความต่อเนื่อง การทำในระดับที่เราสบาย จะทำให้เราทำได้นาน และหัวใจก็ได้ประโยชน์อย่างแท้จริง การดูแลหัวใจด้วยการขยับร่างกายเบาๆ จึงเป็นวิธีที่อ่อนโยน แต่ทรงพลัง เพราะมันเปลี่ยนชีวิตทั้งวัน ไม่ใช่แค่ช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง หัวใจที่ได้เคลื่อนไหวร่วมกับร่างกายอย่างสม่ำเสมอ จะทำงานเบาลง เหนื่อยน้อยลง และอยู่กับเราได้อย่างมั่นคง โดยไม่ต้องออกแรงหนัก หรือฝืนตัวเองเลย วิธีที่ 4 ผ่อนคลายใจให้หัวใจไม่ต้องรับภาระจากความเครียด หลายคนดูแลหัวใจด้วยการกินดี นอนดี และขยับร่างกาย แต่ยังมองข้ามสิ่งหนึ่งที่ส่งผลกับหัวใจโดยตรงมากที่สุด นั่นคือความเครียด ความเครียดไม่ได้อยู่แค่ในความคิด แต่มันสะท้อนออกมาทางร่างกายทันที โดยเฉพาะกับหัวใจ เมื่อใจตึง หัวใจก็ต้องทำงานหนักขึ้นโดยอัตโนมัติ แม้เราจะนั่งอยู่เฉยๆก็ตาม ความเครียดในชีวิตประจำวันมักไม่ได้มาในรูปของเรื่องใหญ่ แต่มาแบบเงียบๆ สะสมจากเรื่องเล็กๆ เช่นความกังวลที่ยังไม่เกิด ความคิดวนซ้ำๆ ความรู้สึกเร่งรีบ ความกลัวว่าจะตามไม่ทัน หรือความกดดันที่เราใส่ให้ตัวเองโดยไม่รู้ตัว สิ่งเหล่านี้กระตุ้นระบบประสาทให้ร่างกายอยู่ในโหมดตื่นตัวตลอดเวลา ฮอร์โมนความเครียดจะหลั่งออกมา หัวใจเต้นเร็วขึ้น ความดันสูงขึ้น และหลอดเลือดตึงตัว ทั้งหมดนี้เกิดขึ้น แม้เราจะไม่ได้ขยับร่างกายเลย หัวใจไม่ได้ถูกออกแบบมาให้รับภาวะตื่นตัวตลอดวันตลอดคืน แต่ชีวิตสมัยใหม่กลับพาเราไปอยู่ในสภาวะนั้นโดยไม่รู้ตัว ตั้งแต่ตื่นเช้า รับข่าว รับข้อความ รับปัญหา จนถึงก่อนนอน ใจแทบไม่ได้วางจากโลกภายนอกเลย หัวใจจึงเหมือนทำงานล่วงเวลาอยู่ตลอด แม้ในวันที่ไม่ได้ใช้แรงกายมากก็ตาม การดูแลหัวใจในวิธีนี้จึงไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ แต่เป็นการลดแรงกดดันจากต้นทาง นั่นคือการผ่อนคลายใจ ให้ร่างกายกลับเข้าสู่โหมดพัก หัวใจจะเต้นช้าลง เป็นจังหวะสม่ำเสมอมากขึ้น และความดันจะนิ่งขึ้นโดยธรรมชาติ สิ่งสำคัญคือ ความผ่อนคลายไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่ ไม่ต้องเดินทาง ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ และไม่ต้องใช้เวลาเยอะ แค่เป็นช่วงเวลาที่ใจได้หยุดเร่ง หนึ่งในวิธีง่ายที่สุด คือการให้ใจได้อยู่กับสิ่งเดียวในช่วงเวลาสั้นๆ เช่น การนั่งเงียบๆฟังเสียงรอบตัว การมองต้นไม้ การรดน้ำต้นไม้ การพับผ้าอย่างช้าๆ หรือการทำอะไรสักอย่างโดยไม่เปิดโทรศัพท์ไปพร้อมกัน ช่วงเวลาสั้นๆ แบบนี้จะช่วยให้ระบบประสาทรับรู้ว่า ตอนนี้ปลอดภัย ไม่จำเป็นต้องตื่นตัว หัวใจจะค่อยๆ ปรับจังหวะลงเองโดยไม่ต้องสั่ง การหายใจช้าและลึกก็เป็นอีกวิธีที่ช่วยผ่อนคลายใจและหัวใจไปพร้อมกัน เพราะการหายใจเป็นสะพานเชื่อมระหว่างใจและร่างกาย เมื่อเราหายใจช้า ระบบประสาทจะส่งสัญญาณให้หัวใจเต้นช้าลงโดยอัตโนมัติ ไม่ต้องคิดอะไรซับซ้อน แค่รู้ตัวว่ากำลังหายใจ และปล่อยลมหายใจออกให้ยาวขึ้น ใจก็จะเริ่มคลายความตึงที่สะสมอยู่ อีกเรื่องที่สำคัญมากคือ การลดสิ่งกระตุ้นทางอารมณ์ในแต่ละวัน โดยเฉพาะข่าวหรือข้อมูลที่ทำให้ใจหดหู่ เครียด หรือโกรธ การรับรู้ไม่ใช่เรื่องผิด แต่การรับมากเกินไปจะทำให้ใจไม่มีที่พัก หัวใจก็ต้องรับผลจากอารมณ์เหล่านั้นโดยตรง การเลือกช่วงเวลารับข่าว และเลือกแหล่งที่ไม่กระตุ้นอารมณ์มากเกินไป จะช่วยปกป้องหัวใจในระยะยาว หลายคนรู้สึกผิดเมื่อพัก รู้สึกว่าต้องทำอะไรสักอย่างตลอดเวลา แต่ในความจริง การพักคือการดูแลหัวใจโดยตรง หัวใจไม่ได้แข็งแรงจากการฝืน แต่แข็งแรงจากการรู้จักผ่อนในเวลาที่ควรผ่อน การยอมให้ตัวเองนิ่งบ้าง ไม่ใช่ความขี้เกียจ แต่คือการบำรุงระบบหัวใจและหลอดเลือดอย่างลึกซึ้ง การพูดกับตัวเองก็มีผลกับหัวใจเช่นกัน ใจที่ตำหนิตัวเองบ่อยๆ จะสร้างความตึงในร่างกายโดยไม่รู้ตัว ลองเปลี่ยนจากการเร่งตัวเองมาเป็นการยอมรับว่า วันนี้ทำได้แค่นี้ก็พอ ความคิดแบบนี้จะช่วยลดแรงกดดันภายใน และทำให้หัวใจไม่ต้องทำงานหนักจากความเครียดทางอารมณ์ ในวัยที่ร่างกายไม่เหมือนเดิม ความสงบทางใจสำคัญพอๆกับการขยับร่างกาย หัวใจต้องการทั้งการเคลื่อนไหวและการผ่อนคลาย หากเราขยับอย่างเดียวแต่ไม่เคยพักใจ หัวใจก็ยังแบกภาระอยู่ดี การผ่อนคลายใจจึงเป็นการเติมสมดุลให้การดูแลหัวใจครบถ้วนมากขึ้น สุดท้าย การดูแลหัวใจไม่ใช่การทำให้ชีวิตตึงขึ้น แต่ควรทำให้ชีวิตเบาลง หัวใจที่อยู่กับความผ่อนคลาย จะเต้นอย่างสม่ำเสมอ แข็งแรง และทนทานมากกว่าหัวใจที่ต้องอยู่กับความเร่งรีบตลอดเวลา การให้เวลากับความสงบในแต่ละวัน แม้เพียงเล็กน้อย คือการดูแลหัวใจที่อ่อนโยน แต่ทรงพลัง และทำได้จริง โดยไม่ต้องออกแรงหนักเลย วิธีที่ 5 ดูแลจังหวะชีวิตให้สม่ำเสมอ หัวใจจะทำงานง่ายขึ้นเอง หัวใจไม่ได้ทำงานแยกจากชีวิตประจำวัน แต่ทำงานตามจังหวะชีวิตของเราโดยตรง ถ้าชีวิตเราขึ้นขึ้นลงลงไม่เป็นเวลา กินไม่ตรง นอนไม่แน่นอน เครียดเป็นช่วงๆ แล้วค่อยพักทีเดียว หัวใจก็จะถูกบังคับให้ปรับตัวตลอดเวลา เหมือนเครื่องยนต์ที่ต้องเร่ง แล้วเบรก สลับกันไปมาโดยไม่รู้จบ ต่อให้ไม่ได้ออกแรงหนัก หัวใจก็เหนื่อยได้จากความไม่สม่ำเสมอแบบนี้ หลายคนเข้าใจว่าหัวใจแข็งแรงขึ้นอยู่กับกิจกรรมบางช่วง เช่น ออกกำลังกายวันไหน หรือกินดีวันไหน แต่ในความจริง สิ่งที่หัวใจชอบที่สุด ไม่ใช่ความพยายามเป็นครั้งคราว แต่คือความคงที่ของชีวิตในแต่ละวัน การใช้ชีวิตที่ไม่เหวี่ยงไปมา จะช่วยให้หัวใจทำงานในจังหวะที่คาดเดาได้ ไม่ต้องปรับตัวแรง และไม่ต้องทำงานเกินจำเป็น ความไม่สม่ำเสมอในชีวิตมักมาในรูปแบบที่เราคุ้นเคย เช่น บางวันนอนดึกมาก บางวันนอนเร็ว บางวันกินเยอะ บางวันกินน้อย บางวันเครียดทั้งวัน บางวันปล่อยตัวจนหมดแรง ร่างกายอาจดูรับไหวในระยะสั้น แต่หัวใจต้องปรับจังหวะตามทุกครั้ง ทั้งอัตราการเต้น ความดัน และการไหลเวียนเลือด เมื่อเป็นแบบนี้นานเข้า หัวใจจะล้าโดยที่เราไม่รู้ตัว การดูแลหัวใจด้วยวิธีนี้ไม่ได้หมายถึงการใช้ชีวิตแบบเป๊ะ หรือเคร่งครัดจนเครียด แต่คือการสร้างกรอบชีวิตที่พอคาดเดาได้ เช่น ตื่นใกล้เคียงเวลาเดิม กินใกล้เคียงเวลาเดิม ขยับตัวทุกวันในระดับใกล้เคียงกัน และพักผ่อนอย่างสม่ำเสมอ กรอบแบบนี้ช่วยให้ร่างกายรวมถึงหัวใจรู้ว่า ควรทำงานระดับไหน ไม่ต้องคอยตั้งรับกับความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา หนึ่งในเรื่องที่สำคัญมากคือเวลาอาหาร การกินไม่ตรงเวลาทำให้ระดับน้ำตาลและฮอร์โมนในร่างกายแกว่ง หัวใจต้องปรับการสูบฉีดตามระดับพลังงานที่ขึ้นขึ้นลงลง การกินเป็นเวลาไม่จำเป็นต้องเป๊ะ แต่ใกล้เคียง จะช่วยให้ระบบไหลเวียนนิ่งขึ้น และลดภาระหัวใจแบบที่เราไม่ค่อยรู้สึกในทันที แต่เห็นผลในระยะยาว เวลาเข้านอนและตื่นนอนก็เช่นกัน หัวใจทำงานตามนาฬิการ่างกาย ถ้าเวลานอนสวิงไปมา หัวใจก็เหมือนถูกเปลี่ยนกะทำงานบ่อยๆ การนอนให้ใกล้เคียงเวลาเดิม จะช่วยให้หัวใจเข้าสู่โหมดพักได้ง่ายขึ้น และฟื้นตัวได้ดีขึ้น แม้จะยังไม่ได้นอนหลับสมบูรณ์แบบทุกคืนก็ตาม อีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนมองข้าม คือจังหวะอารมณ์ บางคนปล่อยตัวเองเครียดสะสมทั้งวัน แล้วค่อยหวังจะผ่อนคลายทีเดียวตอนเย็นหรือวันหยุด หัวใจต้องอยู่กับความตึงนานเกินไปก่อนจะได้พัก การกระจายช่วงผ่อนคลายสั้นๆ ระหว่างวัน เช่น หยุดหายใจลึกๆสักครู่ เดินออกไปเปลี่ยนบรรยากาศ หรือทำอะไรช้าๆ สักไม่กี่นาที จะช่วยให้หัวใจไม่ต้องแบกความเครียดยาวต่อเนื่อง ความสม่ำเสมอยังหมายถึงการไม่สุดโต่งกับตัวเอง บางคนดูแลสุขภาพแบบจริงจังมากช่วงหนึ่ง แล้วก็ปล่อยตัวช่วงหนึ่ง การเหวี่ยงแบบนี้ทำให้ร่างกายและหัวใจปรับตัวไม่ทัน การทำในระดับกลางๆ แต่ทำได้ทุกวัน จะดีกว่าการทำหนักมากแต่ทำไม่ต่อเนื่อง หัวใจชอบความพอดีมากกว่าความพยายามสุดแรง สิ่งสำคัญคืออย่าเปรียบเทียบจังหวะชีวิตของตัวเองกับใคร คนแต่ละคนมีพลัง มีโรคประจำตัว และมีข้อจำกัดต่างกัน จังหวะที่เหมาะกับคนอื่น อาจไม่เหมาะกับเรา การดูแลหัวใจที่ดีคือการฟังร่างกายตัวเอง แล้วจัดจังหวะชีวิตให้เข้ากับสภาพจริง ไม่ใช่กับภาพที่อยากเป็น หลายคนเริ่มเห็นผลจากการปรับจังหวะชีวิต แม้จะยังไม่ได้เพิ่มกิจกรรมอะไรใหม่ เช่น ใจสั่นลดลง เหนื่อยน้อยลง ความดันนิ่งขึ้น และรู้สึกว่าร่างกายไม่เหวี่ยงเหมือนเดิม สิ่งเหล่านี้สะท้อนว่าหัวใจตอบสนองต่อความสม่ำเสมออย่างชัดเจน การดูแลหัวใจด้วยการดูแลจังหวะชีวิต เป็นวิธีที่ไม่ต้องใช้แรง ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ และไม่ต้องใช้เงิน แต่ต้องใช้ความใส่ใจในชีวิตประจำวัน หัวใจไม่ได้ต้องการอะไรซับซ้อน แค่ต้องการชีวิตที่ไม่เร่ง ไม่เหวี่ยง และไม่กดดันเกินไป สุดท้าย หัวใจที่แข็งแรงไม่ได้เกิดจากวันที่เราพยายามมากที่สุด แต่เกิดจากวันที่เราดูแลตัวเองได้พอดีที่สุด การใช้ชีวิตอย่างสม่ำเสมอ คือของขวัญที่ดีที่สุดที่เรามอบให้หัวใจได้ในทุกวัน และเป็นวิธีดูแลหัวใจที่ทำได้จริง โดยไม่ต้องออกแรงหนักเลย การดูแลหัวใจไม่จำเป็นต้องเริ่มจากการออกกำลังกายหนักๆ หรือฝืนร่างกายให้เหนื่อยจนท้อ เพราะหัวใจไม่ได้ต้องการความหนักที่สุด แต่ต้องการความสม่ำเสมอที่สุด ยิ่งในวัยที่ร่างกายมีข้อจำกัดมากขึ้น การดูแลแบบค่อยเป็นค่อยไป คือทางที่ปลอดภัยและยั่งยืนกว่า สิ่งสำคัญคือกลับมาดูชีวิตประจำวันของเราว่าเราพักพอไหม กินแบบที่หัวใจทำงานเบาหรือเปล่า ได้ขยับตัวระหว่างวันบ้างไหม ใจได้ผ่อนคลายหรือยัง และจังหวะชีวิตเราสม่ำเสมอแค่ไหน เพราะสิ่งเล็กๆ เหล่านี้สะสมผลลัพธ์ได้จริง และเป็นสิ่งที่ทำได้ทุกวัน โดยไม่ต้องรอให้พร้อมหรือมีอุปกรณ์อะไร ถ้าวันนี้ยังไม่อยากเปลี่ยนหลายอย่างพร้อมกัน เลือกทำแค่อย่างเดียวก่อนก็พอ ทำให้ได้ต่อเนื่องสักพัก แล้วค่อยเพิ่มอีกอย่างหนึ่งทีละขั้น หัวใจจะค่อยๆ แข็งแรงขึ้นแบบไม่รู้ตัว และที่สำคัญที่สุดคือ อย่าดูแลสุขภาพด้วยความกดดัน ดูแลด้วยความเมตตากับตัวเอง เพราะหัวใจที่แข็งแรงไม่ได้มาจากการฝืน แต่มาจากการดูแลตัวเองให้พอดีในทุกวัน